สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับมาพบกันกับเลขดับบนล่างสายแข็ง EP สาม ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ เริ่มที่ชุดแรกนี้ครับ ดับหลักหน่วยล่างปี หกหก ครับแอดปุ้ย งวดก่อนนี้ ให้ดับศูนย์นะครับผ่านงวดนี้ดับหลักหน่วยล่างครับดับศูนย์เช่นเดิมครับ มาต่อกับเลขดับหลักหน่วยล่างของแอดปุ้ยอีกสูตรครับงวดที่แล้วสูตรนี้ให้ดับหนึ่งนะครับผ่านงวดนี้ ดับหลักหน่วยล่าง ให้ดับเลขห้า มาดูดับหลักสิบล่างของแอดปุ้ยกันบ้างครับงวดก่อนนี้ดับเจ็ดนะครับสูตรนี้ งวดนี้ดับหลักสิบล่างครับ ให้ดับเลขแปด มาต่อด้วยดับหลักสิบล่างอีกสูตรนี้ครับของแอดปุ้ยงวดก่อนดับเจ็ดนะครับผ่าน วันนี้ ดับหลักสิบล่างครับให้ดับเลขสี่ มาดูดับหลักสิบล่างอีกสูตรนะครับของแอดปุ้ยนะครับงวดก่อนดับเลขเจ็ดนะครับงวดนี้ดับหลักสิบล่างครับ ดับเลขห้า มาดูแนวทางของแอดโซยุกันบ้างนะครับชุดรับกินสองตัวล่างนะครับ ประกบคู่ให้นะครับก็จะมี ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด และก็ศูนย์ เก้า ต่อด้วยแนวทางของแอดมุกนะครับ ดับหลักร้อยนะครับสามตัวเลขครับให้ดับหลักร้อยมีสองมีหกมีเจ็ด ต่อด้วยดับหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับคนวันอังคารครับสิบหน่วยบนครับงวดนี้ ให้ดับเลขเจ็ด มาต่อด้วยของแอดชนะพลนะครับเฉพาะหลักสิบบนไม่น่ามานะครับสูตรหนึ่ง ครับงวดที่แล้วนี้ ไม่น่ามาเลขเจ็ดนะครับผ่านวันนี้เฉพาะหลักสิบบนไม่น่ามาครับแอดชนะพลให้เก้านะครับไม่น่ามาหลักสิบบน มาดู ของแอดชนะพลอีกสูตรนะครับเฉพาะหลักสิบบนไม่น่ามาสูตรสองนะครับงวดก่อนนี้ให้หนึ่งนะครับไม่น่ามาหลักสิบบนผ่าน วันนี้ไม่น่ามาหลักสิบบนแอดชนะพลนะครับให้ตัวเลขสองนะครับไม่น่ามาหลักสิบบน มาดูแนวทางดับหลักหน่วยบนแอดพิมมี่กันบ้างนะครับ วันที่แล้วนี้ดับหลักหน่วยบนดับห้านะครับทั้งสองสูตรผ่านนะครับ วันนี้ดับหลักหน่วยบนครับสองตัวเลขครับมีเจ็ดกับสามนะครับแต่ท่านผู้ชมก็ดูย้อนหลังดีๆนะครับก็ หลุดก็ค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับสูตรนี้ของแอดพิมมี่นะครับย้ำอีกทีครับดับหลักหน่วยบนสองตัวเลขนะครับแอดพิมมี่คือเจ็ดกับสาม มาดูของแอดโซยุ สูตรนี้ครับรับกินสองตัวบนนะครับ ประกบคู่ให้นะครับมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและก็หนึ่งเก้า มาดูแนวทางของแอดขุนแผนนครพนมกันบ้างครับสิบหน่วยล่างรัฐบาล ดับนะครับงวดนี้ดับเลขห้านะครับงวดที่แล้วนี่ดับเลข สองนะครับผ่าน ย้ำอีกทีนะครับสิบหน่วยล่างรัฐบาลดับห้านะครับ มาดูแนวทางของแอดขุนพลกันบ้างครับชุดดับล่างนะครับ สามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับดับล่างมีศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง เก้า สอง สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด หก และก็แปด เก้านะครับ สูตรที่สองดับนะครับมีหนึ่ง หก สอง เก้า สาม สอง สี่ ห้า ห้า แปดนะครับ สูตรที่สามก็จะมีศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ สาม ห้า สี่ หก ห้า เจ็ด หก แปด เจ็ด และก็เก้า แปด มาดูแนวทางดับหลักสิบหลักหน่วยบนแอดนาคิโนกันครับ สิบหกพฤศจิกายนนี้นะครับแอดนาคิโนให้ดับสิบหน่วยบนครับ คือเลขหนึ่ง มาดูเลขดับร้อยสิบหน่วยนะขอไปครับดับ หลักร้อยหลักสิบนะครับแอดขุนพลนะครับสองตัวเลขครับดับหลักร้อยกับหลักสิบบนนะครับ ให้ดับสองกับหก มาต่อด้วยดับหลักหน่วยนะครับ ดับหลักหน่วยบนนะครับสูตรนี้งวดที่แล้วให้สามดับนะครับผ่าน วันนี้ก็ให้ตัวเลขสามดับหลักหน่วยบนเช่นเดิมครับ มาดูดับหลักหน่วยบนแอดคนโคราชลักไก่ชนนะครับ วันที่แล้วเก้านะครับดับหลักหน่วยบนผ่าน วันนี้ให้ตัวเลขห้านะครับดับหลักหน่วยบน มาดูสูตรดับหลักสิบล่างนะครับสูตรอาจารย์เบบี้จังนะครับ งวดที่แล้วให้หกดับนะครับปรากฏว่าหลุดนะครับวันนี้ ดับหลักสิบล่างสูตรอาจารย์เบบี้จังนะครับให้ดับเลขหนึ่ง มาดูแนวทางของอินทร์เทวนครนะครับอินทร์สั่งดับบนนะครับงวดก่อน สั่งดับเก้านะครับหลุดนะครับงวดนี้สั่งดับบนนะครับให้ หกนะครับดับบนทุกหลัก มาดูสูตรดับล่างของอินทร์เทวนครนะครับงวดที่ผ่านมาให้สามดับนะครับปรากฏว่าหลุดนะครับ วันนี้สูตรจะกลับมาเดินต่อหรือไม่นะครับ อินทร์เทวนครให้ดับล่างนะครับคือเลขหนึ่ง มาดูสูตรนี้กันบ้างนะครับดับทุกหลักบนนะครับ วันที่ผ่านมานี่ให้สามดับทุกหลักบนผ่านนะครับวันนี้ ดับทุกหลักบนนะครับให้ตัวเลขสามนะครับดับเช่นเดิม มาต่อโดยดับทุกหลักบนอีกสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาให้เจ็ดดับนะครับผ่าน วันนี้ให้ตัวเลขห้านะครับดับทุกหลักบน มาดูดับทุกหลักบนอีก สูตรนะครับงวดที่ผ่านมานี่ให้หกนะครับดับทุกหลักบนผ่านนะครับงวดนี้ ให้ตัวเลขหกเช่นเดิมนะครับดับทุกหลักบน มาดูโดยรวมๆนะครับดับทุกหลักบนของเจ้าของ ผลงานเจ้านี้นะครับซึ่งเดินดีมา หลายงวดทีเดียวเชียวนะครับก็สรุปนะครับมีอยู่สามตัวเลขนะครับดับทุกหลักบนมีสามมีห้ามีหกนะครับ ก็ลองพิจารณาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ มาดูชุดตัวเลขรวมๆนะครับกับ เลขดับล่างนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดปิดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนำมาฝาก ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ดูนะครับหากพิจารณาดูแล้วนะครับจากทั้งหมด สิบห้า สำนักนะครับ สิบห้าสูตรสิบห้าสำนักที่ลงไปเนี่ยก็ดูดูเหมือนว่า ตัวเลขนะครับ จะดับ ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเลยนะครับตัวเลขดับล่าง แต่ก็ทางนี้ทางนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการพิจารณานะครับคัดเลือกเอาเลือกเจ้าที่ท่านชอบนะครับเจ้าที่ท่านติดตามมาตลอดหรือไม่ก็ดูผลงานย้อนหลังนะครับที่ หลุดบ่อยนะครับหรือว่าแม่นยำมาโดยตลอดนะครับ ขอตัวเลขทุกตัวเลขนะครับเกิดจากการคำนวณนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ